สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาดูต้นรำเพยหรือว่า ต้นยี่โถฝรั่งนะคะ เราปลูกไว้หน้าบ้าน2ต้นนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทางนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ดอกของเขาจะบานแค่วันเดียวนะคะ แต่ก็จะมีดอกใหม่มาแทนเรื่อยๆนะคะ เขาจะหลุดร่วงไปนะคะ เขาจะบานตอนเย็นนะคะ อันนี้เป็นลักษณะผลของเขานะคะ ดอกเขามีสีเหลืองนะคะ ก็มีนะคะ สีขาวก็มีนะคะ สีโอรสก็มีนะคะ ของเรามีเป็นสีโอรสนะคะ นะคะ สองต้นนะคะ สวยมากๆนะคะ เป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดกลางนะคะ เป็นไม้ดอกนะคะ ให้ดอกตลอดทั้งปีนะคะ ใบคล้ายใบยี่โถนะคะ แต่ไม่แข็งเท่านะคะ ใบเป็นมันวาวนะคะ ใบเรียวแหลมนะคะ ปลูกง่ายมากๆนะคะ ขยายพันธุ์โดยวิธีเพาะเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ สองต้นคู่กันทางเข้าบ้านนะคะ ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สวยมากนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นไม้ดอกที่เราชอบมากๆค่ะ สวยมากๆนะคะ รำเพยนะคะ หามาปลูกได้นะคะ รำเพยปลูกง่ายๆนะคะ ชอบดินที่ชื้นแฉะนะคะ น้ำท่วมไม่ตายนะคะต้นนี้ โตไวมากๆนะคะ เป็นพืชที่โตไวนะคะ ความสูงตอนนี้ก็ เกือบ3 เมตรนะคะ สวยสดใสมากๆนะคะ เพิ่มบรรยากาศให้บ้านของเรานะคะ แต่ละวันดอกเขาก็จะร่วงตามพื้นแบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ แล้วเขาก็จะมีดอกใหม่มาแทนเรื่อยๆนะคะ เขาบานไม่ทนนะคะ แต่เขาบานตลอดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูอันที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเป็นรำเพยที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ โตไวมากๆนะคะ อันนี้ก็อายุไม่กี่เดือนเองนะคะ เราลืมบอกไปว่ารำเพยเป็นพืชที่ยางมีพิษนะคะ อาจทำให้ระคายเคืองหรือรับประทานเข้าไปอาจทำให้อาเจียนได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปต้องเอาไปลงดินนะคะ หลุมละต้นก็พอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็โตนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่ลงนะคะ ก็เลยใส่ในถุงดำไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ